ค่ะวันนี้จะมาทำ ไอศครีมโอริโอกันค่ะ
เอาไหนโอริโอให้ท่านผู้ชมดู โอ้ยกมาเลยเหรอ โอ้โหโอริโอปั่นใช่ไหม
ใช่
ปั่นให้เป็นเนื้อหยาบๆแล้วนี่อะไร
นมข้นหวาน
โอ้แล้วเดี๋ยวจะมีวิปปิ้งครีมใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าวิปปิ้งครีมต้องแช่ตู้เย็นให้ได้1 ชั่วโมงก่อนแช่ห้องฟรีซใช่ไหม
ใช่ หมูวิปปิ้งครีม เป็นฟองเต็มเลย
โอ้โอ้เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นอ้าวหมุนค่ะ โอ้ จับตรงนี้ไว้ด้วย
ทีนี้ใส่นมข้นหวานค่ะใส่ลงไปเลย
โอเคค่ะ เทลงไปเลย เยอะๆเลย
เปิดเครื่องได้ยัง ได้ยัง
อ่ะเปิด อ่ะจับไว้ก่อน จับไอ้นี่ไว้ด้วยนะ โอ้โห ขอดูหน่อยสิ ไหนลองตักมาชิมดิ
อร่อยมาก
อร่อยมาก เอาเชฟคะ เอาโอริโอใส่เลยค่ะ เดี๋ยวเอาช้อนใหญ่ก็ได้ลูก อ่ะ เอาช้อนอันนี้ตักใส่ ตักดีๆนะ อย่าให้หก โอเคไหม อู้หกแล้ว
อุ้ย หกนิดเดียว
ถือดีๆถือดีๆ ประคองดีๆ ใส่ลงไปเลย อ่ะ เอานู้นมาใส่ด้วย มาเดี๋ยวไม่ต้องตักละ อย่างนี้ดีกว่า
ให้น้องทำเอง
เทหมดนี่เลยนะ
ให้น้องทำเอง
โอเค อย่าให้หกจากนี่สิลูก นี่ตะล่อมไฟนี่ด้วย ใส่เข้าไป โอ้โอริโอเยอะแน่นเลย
อร่อยจังเลย
อ้าว คนค่ะ จับไว้ด้วย เดี๋ยวหล่น ไหนดูที่มันเหนียวใช่ไหม ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยค่ะ อย่าเอามือล้วง
งำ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 ทีนี้อร่อยเลยอ่ะ
โอ้โห อร่อยเลยอะลูก เดี๋ยวค่ะ คนก่อน คนก่อน
ฮ่า
<laughs> มันอร่อยใช่ไหม คนก่อนสิ ให้มันเข้าเนื้อกัน รอก่อนไก่มันเข้าเนื้อเลย อ่ะชิมค่ะเชฟ
อร่อย
โอ้โห อร่อยเลยเหรอ โอ้โห
ท่านผู้ชมลองกินดู
โอเค อร่อยจริงๆ เดี๋ยวเอาไปแช่ฟิตเป็นไอศครีมจะอร่อยกว่านี้อีก เดี๋ยวไปเอาถ้วยมาใส่ค่ะ มันต้องคนให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อน
ขอลองชิมหน่อย ลองชิมก่อน
ชิมอีกแล้ว เอาไป
มันน่าจะอร่อยพอนะ
นี่ เอาใส่ในนี้
อู้หู ลองขอลองกินที่ช้อนหน่อยดิ
ไม่ได้ ช้อนนี้กินไม่ได้ ก็ช้อนส่วนรวมไม่ได้ลูก มันเละเกินเห็นไหม จริงๆมันต้องไม่ให้เละ
มันเละตุ้มแปะหมดเลย
โอริโอต้องอย่าเละเกิน
ชิมดู
แล้วเราจะแต่งหน้าด้วยอะไรโอริโอใช่ไหม
เป็นรูปแมงมุม
นี่หักก่อน ปักไปอย่างนี้ เห็นไหม โอ้โห เชฟกินใหญ่เลยค่ะ
โอ้
นี่ ปักโอริโอไว้ข้างบน อย่างนี้
ท่านผู้ชมเสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูซิ โอ้ เดี๋ยวเราไปแช่ฟิตกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวปิดฝาก่อน ถือไว้ก่อน เอามาค่ะ ให้ผู้ใหญ่ปิดฝา ปิดฝาแล้ว โอริโอของเรา
อุ๊ย
เอาไปค่ะเชฟ
ละมุนละมุนมากเลย
เอาถือค่ะเชฟ แล้วก็ไปใส่ในตู้
ทีนี้ก็เอาไปใส่ในตู้นะคะทุกคน
ใส่ช่องฟิตใช่ไหม เอาเดินไปเลย เอาไม่ใช่ช่องนี้ ช่องฟิตข้างล่าง เปิดช่องนี้เลย ช่องที่สอง อ่ะใส่ช่อง
ทีนี้ก็ใส่ช่องฟิตแล้วนะคะ ไปเข้าไปแล้วก็ปิด เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากินกัน
พรุ่งนี้เรามากินกันนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ให้น้องพีนด้วยนะคะบ๊ายบาย
<laughs>